สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินแปลงสวยอยู่ในแหล่งชุมชน ติดถนนลาดยางสองเลนถึงสองด้านเลยค่ะ ล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้ว หลักเขตหลักหมุดของที่ดินค่ะ มีครบทุกจุดเลย ที่ดินของเรานะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เป็นโฉนดนสสี่จคุดแดงนะคะ สาธารณูปโภค น้ำประปา ไฟฟ้า ไฟทางส่องสว่างพร้อมเลยค่ะ ที่ดินเราห่างจากถนนสายหลักหมายเลข สี่ศูนย์สองสอง นะคะ เพียง สองร้อยแปดสิบ เมตรเท่านั้น อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ด้านหน้าติดถนนลาดยางสองเลนนะคะ ทั้งทางทิศเหนือแล้วก็ทางทิศตะวันออกค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆที่ดินแล้วก็ภายในที่ดินกันค่ะ ราคาขายเพียงนะคะ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมด ด้านหน้ามีไฟทางส่องสว่างพร้อม มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนเลยไม่เปี่ยวค่ะ ด้านหน้าฝั่งทางทิศตะวันออกนะคะ เราเปิดทางไว้ให้เป็นประตูเข้าไปยังที่ดินของเราได้เลยนะคะ หรือว่าเราสามารถเข้าอีกฝั่งหนึ่งทางทิศเหนือก็ได้นะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ติดถนนลาดยางถึงสองด้านเลยค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนบรรยากาศดีนะคะ แถวนี้ไม่มีฟาร์มไม่มีโรงงานเลย เหมาะที่จะเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้นะคะ ห่างจากถนนสายหลักนะคะ หมายเลข สี่ศูนย์สองสอง นะคะ ตามที่ดีมชี้อยู่ตรงนี้เลย เพียง สองร้อยแปดสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ เข้ามายังที่ดินเรา การเดินทางสะดวกสบายมากๆ อยู่ใกล้กับตลาดนัด ร้านค้า ร้านอาหาร มีเพื่อนบ้าน มีชาวบ้านสัญจรไปมาตลอดเลยค่ะ ไม่เปลี่ยวเลย จะซื้อไว้เปิดร้านค้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้ ราคานี้ถือว่าราคาไม่แพงเลย ติดถนนสาธารณะถึงสองด้านเลยค่ะ ที่ดินเราสูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่ สี่สิบแปด เมตรเลย แถวนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอน ดินในที่ดินนะคะ เป็นดินดำล้วน เป็นดินดั้งเดิมค่ะ ของที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ ภายในที่ดินนะคะ ก็มีปลูกต้นไม้ไว้แล้วบางส่วนค่ะ ส่วนต้นไม้ต้นนี้นะคะ อยู่ในที่ดินเราเป็นต้นมะรุมขนาดใหญ่เลย เก็บผลไปทำอาหารได้เลยนะคะ หลักเขตแนวเขตของที่ดินเรามีพร้อมเลย สามารถสร้างบ้านได้เลย หรือว่าจะซื้อไว้เปิดร้านค้าร้านอาหารก็ได้นะคะ เพราะว่าด้านในของที่ดินยังเป็นชุมชนมีเพื่อนบ้านอีกหลายสิบหลังเลยค่ะ น้ำประปาก็เป็นน้ำประปาของหมู่บ้านนะคะ ไหลแรงเลย ส่วนด้านข้างไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ ไฟฟ้าล้อมรอบที่ดินเราเลยค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ จากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบแปด กิโลเมตรค่ะ จากอบต.หนองกวาง สถานีอนามัยหนองกวาง วัดหนองกวางนะคะ อยู่ที่ สี่ กิโลเมตร จากวัดหนองยายบัว สถานีอนามัย โรงเรียนวัดหนองยายบัวนะคะ สี่แยกไฟแดงวัดหนองยายบัวเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ติดถนนลาดยางสองเลน หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ถนนลาดยางติดที่ดินเราสองด้านเลย ด้านทางทิศเหนือ แล้วก็ด้านทางทิศตะวันออกค่ะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ หน้ากว้างความลึกทั้งสี่ด้านอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรค่ะ ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะคะ หาของทานสะดวกสบายมากๆเลย ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ สาธารณูปโภคพร้อม ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย จะซื้อเก็บก็ได้ สร้างบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะ เป็นดินดำล้วน ที่ดินเป็นที่เนินนะคะ ที่ดินแปลงนี้ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ราคาขายเพียงนะคะ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย ที่ดินเสมอกับถนนลาดยางเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ มาสร้างบ้านได้เลย วางบ้านน็อกดาวน์ก็ได้นะคะ ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้าน ฝั่งทางทิศตะวันออกตรงนี้เราทำทางเข้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แถวนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านนะคะ แล้วก็เป็นทำการเกษตรบ้างเป็นบางส่วน ส่วนมากก็จะเป็นแหล่งชุมชนเลย บรรยากาศดีมากนะคะ แถวนี้ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ส่วนท้ายของคลิปนะคะ ดิมก็จะออกจากที่ดินค่ะ ไปยังถนนสายหลักหมายเลข สี่ศูนย์สองสอง นะคะ ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศสองข้างทางเลยค่ะ ว่ามีเพื่อนบ้าน ใกล้ร้านค้า ร้านอาหาร ใกล้วัดหนองยายบัว ใกล้โรงเรียนวัดหนองยายบัว ใกล้สี่แยกไฟแดงวัดหนองยายบัวค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอมุมโดรนอีกรอบนะคะ ที่ดินเราติดถนนสาธารณะถึงสองด้านเลย สาธารณูปโภคพร้อมนะคะ เป็นที่ราบสวย แถวนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ จากถนนสายหลักนะคะ เข้ามายังที่ดินเส้นนี้เลยเพียง สอง ร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ สองข้างทางก็มีบ้านของชาวบ้านตลอดเส้นทางเลย แถวนี้ไม่เปลี่ยวเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในแหล่งชุมชนเลย ใกล้ร้านค้าร้านอาหารการเดินทางสะดวกสบายมากๆ จากที่ดินนะคะไปยังตัวอำเภอโพธาราม โรงพยาบาลโพธาราม ตลาดโพธาราม ริมน้ำโพธารามนะคะ เพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ ตรงนี้เลยเป็นถนนสายหลักหมายเลข สี่ศูนย์สองสอง นะคะ ก็จะหาของทานสะดวกสบายเลย มีทั้งร้านอาหารตามสั่ง มีทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็มีร้านชำขายของชำของชาวบ้านค่ะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนวัดหนองยายบัว วัดหนองยายบัว แล้วก็สถานีอนามัยวัดหนองยายบัวค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกไฟแดงวัดหนองยายบัวนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ